ชื่อพอลครับ ภัทรพลศิลปาจารย์ครับ ก็เป็นนักธุรกิจนักลงทุน แล้วก็เป็นนักเขียน แล้วก็เจ้าของช่องพอล ภัทรพลทาง YouTube นะครับทำรายการด้านการเงินชื่อว่า Money Matters ครับ จริงๆ พี่ยึดหลัก Amor Fati มันแปลว่า love of faith มันจะเป็นเรื่องของทัศนคติครับ ก็คือทุกอย่างในชีวิตที่เข้ามาไม่ว่าจะเรื่องดีหรือว่าเรื่องร้าย ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีหมด ข้อที่สองก็คงจะเป็นเรื่องของโฟกัสทำอะไรทำจริงทำจนสุดทำให้มันดีที่สุดนะครับ แล้วข้อ สาม นิสัยของพี่เลยก็คือภาษาอังกฤษเรียกว่า outwork แล้วก็ outlast ก็คือเรามีความเชื่อว่าเราอาจจะไม่ได้เป็นคนเก่งที่สุดนะไม่ได้ร่ำรวยที่สุดนะต้นทุนอาจจะไม่ดีที่สุดแต่แต่เราเชื่อว่าถ้าเราทำมากกว่าคนอื่น พยายามมากกว่าคนอื่น เราสู้คนอื่นได้ ถ้าเปรียบเหมือนมันวิ่งแข่งกันเนี่ยคือพี่อาจจะไม่ได้เป็นคนที่วิ่งเร็วที่สุด แต่พี่จะ make sure ว่าพี่จะเป็นคนสุดท้ายที่ยังวิ่งอยู่ ในขณะที่คนอื่นเขาอาจจะเลิกวิ่งไปแล้ว นั่นคือ outwork outlast ครับเพราะเราเป็นคนรู้สึกว่ามันไม่มีดีที่สุดนะครับ มันมีแต่ดีกว่าเดิม เพราะฉะนั้นคือทุกๆเรื่องทุกนิสัยที่ที่ตัวเองมีทุกวันนี้ครับก็คือเราก็พยายามทำให้มันดีขึ้นเสมอเนาะไม่มีอะไร perfect ครับมีแต่มีแต่ดีขึ้น เรา enjoy เรา enjoy การพัฒนามากกว่า enjoy progress ความก้าวหน้าของนิสัยที่ที่เกิดขึ้นนะครับเท้าความก่อนนิดนึงตั้งแต่เด็กแล้วเนี่ยครับพี่เป็นคนอยากเกษียณเร็วตั้งแต่เด็ก เราแค่รู้สึกว่าชีวิตเนี้ยมันมีเวลาจำกัด สุดท้ายทุกคนเกิดมาแล้วก็ต้องตาย แต่รู้แค่นี้ว่าถ้าเราทำงานนานใช่ป่ะเราก็ได้ใช้ชีวิตสั้นนะครับ แต่ถ้าเราทำงานสั้นลงได้เราก็ได้ใช้ชีวิตที่นานขึ้น เป้าหมายมีแค่นี้ตั้งแต่เด็กครับไอ้ช่วงใช้ชีวิตที่ว่าคือเอาไปใช้ทำอะไรคือ เรารู้สึกว่าเราแค่อยากจะสร้างความแตกต่างให้กับโลกใบนี้พอโตขึ้นโอเค เราเริ่มมีประสบการณ์เริ่มมีความรู้เริ่มผ่านอะไรมาเนี่ยเราก็เริ่มรู้แล้วว่าเฮ้ยเรามีหลายอย่างที่อยากจะช่วยทำให้แบบสังคมหรือโลกใบนี้ดีขึ้นใช่ไหมครับเช่น อย่างตอนนี้คือการเงินที่ให้ความรู้คนก็เป็นหนึ่งในนั้นนะครับมีเรื่องอื่นอีกที่อยากจะทำเช่นอาจจะพูดเรื่องของภาวะโลกร้อน เรื่องของความเท่าเทียมกันอะไรอย่างเงี้ยคือคือมีอีกหลายอย่างที่อยากจะทำนะครับเป็นเหตุผลว่าทำไมถึงอยากเกษียณเร็วจะเกษียณเร็วก็ต้องใช้เงินเยอะ มันไม่สามารถที่จะทำอาชีพแบบนักแสดงอย่างเดียวแล้วเราไปถึงได้อ่านะครับนั่นเป็นที่มาว่าทำไมเราถึงเริ่มผันตัวนะครับไปทำธุรกิจเริ่มไปลงทุน เริ่มต้นจากเราต้องมีเป้าหมายชัดเจนก่อนสมมตินะเราอยากเก่งเรื่องนี้ใช่ไหมครับเราก็ต้องชัดเจนกับตัวเองก่อนว่าเราอยากจะเป็นเราอยากจะยอดเยี่ยมหรือเราเป็นเลิศเรื่องนี้เราอยากจะเป็นภาษาอังกฤษเราเป็น master แล้วกันนะเป็นเป็นปรมาจารย์ด้านนี้พอเราเลือกแล้วว่าเราจะเราจะรู้จริงด้านนี้ใช่ไหมครับอันที่สองคือเราก็ต้องมีทัศนคติครับมี mindset ว่าทุกอย่างเรียนรู้ได้มี growth mindset อะคือแบบว่าเฮ้ยคือเราจะยังไม่เก่งในวันนี้นะเฮ้ยแต่ให้เวลาเราสักแบบห้าปีสิบปี เรามั่นใจเราเราเก่งขึ้นได้ ที่เหลือจากนั้นก็คือก็ต้องลงมือทำแล้วล่ะวางแผนจำเป็นต้องวาง การไม่วางแผนมันเหมือนแบบยิงธนูไปโดยไม่มีเป้าครับหรือชู้ตบาสโดยไม่มีไม่มีแป้นบาสเนี่ยคือมันไม่รู้จะชู้ตไปไหนใช่ไหมครับคือทุกอย่างต้องเริ่มต้นจากวางแผนก่อนครับคือแล้วจริงๆเราก็วางแผนอยู่แล้วทุกคนนะผมว่าวางแผนตั้งแต่วางแผนไปเที่ยวไปเที่ยวไหนไปกี่วันใช่ไหมเออวางแผนแต่งงาน วางแผนการเงินควรจะต้องวางแผนนะยิ่งเจาะจงยิ่งดี ก็คืออาจจะเคยได้ยินคำว่า smart goal ใช่ไหมครับเนี่ย specific measurable นะ attainable เอ่อ realistic แล้วก็มี time bound ก็คือเนี่ยเจาะจงนะครับ วัดผลได้เป็นไปได้จริงอยู่บนโลกความเป็นจริง <laughs> แล้วก็มีกรอบเวลาที่ชัดเจนผมว่านี่คือการตั้งเป้าที่ดีวางแผนมันเหมือนกันอย่างน้อยมีทิศทางให้เราครับว่าไม่ได้แปลว่าระหว่างทางไม่ลำบากหรือไม่เจออุปสรรคไม่ใช่แต่ถ้าเจอแล้วไม่รู้ว่าไปไหนนี่คือไปไม่ถูกไปต่อไม่ได้ใช่ไหมแต่ถ้าอย่างน้อยรู้ว่าเฮ้ย เป้าหมายฉันคืออะไรฉันทำไปเพื่ออะไรที่เหลือระหว่างทางมีอุปสรรคจัดการได้ไม่เป็นไรขออย่างเดียวคือยังไปทางนี้อยู่ไงครับ แล้วจริงๆมันก็เคยมีวิจัยด้วยนะว่าคนที่วางแผนผลลัพธ์ดีกว่าด้วยนะครับมันเคยมีวิจัยที่ Harvard แต่พี่จำปีไม่ได้ประมาณหนึ่งเก้าเจ็ดแปด เจ็ดเก้าวันนี้คือเขาถามนักศึกษา Harvard ที่เพิ่งที่เพิ่งสอบได้ใหม่นะจำนวนมากเลยครับมีเป้าหมายไหมสมมติจาก ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยประมาณถ้าจำไม่ผิดประมาณประมาณสัก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะไม่มีเป้าหมายมีประมาณ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ มีเป้าหมายแต่ไม่ได้เขียนไม่ได้เขียนออกมามีประมาณสัก สามเปอร์เซ็นต์ มีทั้งเป้าหมายและเขียนลงมาทีนี้เขาก็ติดตามต่อทั้งหมดเลยไปเป็น สิบยี่สิบ ปีค้นพบว่าไอ้คนที่มีเป้าหมายแต่ไม่เขียนได้ผลลัพธ์มากกว่าคนไม่มีเป้าหมายประมาณ สองถึงสาม เท่าส่วนคนที่มีเป้าหมายและเขียนออกมาได้ผลลัพธ์มากกว่าที่เหลือเป็น สิบ สิบ เท่านั่นหมายว่ามันต้องมีเป้าหมายครับลงทุนที่ดีที่สุดก็คือลงลงทุนกับตัวเองเพราะว่าสุดท้ายเรามีแค่หนึ่งกายหนึ่งสมองแล้วเราต้องใช้มันไปทั้งชีวิตนะครับนอกเหนือจากนั้นเราเราเปลี่ยนได้หมดใช่ไหมมือถือเปลี่ยนรุ่นได้บ้านยังซื้อใหม่ได้รถก็ซื้อใหม่ได้แต่ กายกับสมองเปลี่ยนไม่ได้เพราะฉะนั้นนี่คือนี่คือทรัพย์สินที่ที่มีค่าที่สุดของคุณแล้วเพราะฉะนั้นคือ เราถ้าไม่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 ลงทุนกับตรงนี้มันจะไปลงทุนกับอะไรเนาะ